ก่อนโหดร้ายใจต่ำอำมหิตมันหมายเพียงชีวิตหรือสิ่งของท้องก่อนผู้ใดหลอนมาขาตนมารดาผู้บังเกิดนะบาดแผลกะบ่พอโลหิตห่อกะบ่มี เสียใจเด้หรือพวกโจรปล้นจี้มันตีแม่จนไว้ป่า ถือคนพานสันดานซ้
โอ้ มันก็เดปากมาผีเนาะบันสันดานซ้ำพะนะอย่านะอย่านะ
ำโอ้ยมันเหลียใจ
เมียเจ้าเด้นี่
คือเมียนั่นหลับอายหลง
คือบ่เดไปตั้งผู้ทงว่าผู้ทงตั้ง
โอ้ยมันเสียใจเนาะ
อย่านะเข้าใจเอ้ยข่อยบ่มี
โอ้ ย แม่ใหญ่เอ้ยทุกคนผ่านสันดานซ้ำต่อยตีบ่มีแป้วบ่มีแนวผิดเพี้ยนของในเฮือนก็คือเก่า เจ็บปวดใจ สั่งบ่เว้าอย่าหวานสิเลียนหา หรือแม่นแม่บอกกาบอกเราลูกทั้งสองเนาะแม่เนาะ โอ
สร้างเราต่อไอ้บุญธรรมสร้าง้เราต่อเจ้าอย่าไปห้องไปให้ให้เราพักผ่อนซะแปดสิบกว่าปีแล้วใส่เวลามาดนสิ้นเปียงหลายข่อยย่านเราเมื่อยเรานอนพักผ่อนซะ
ย ปาดโธ แม่นแล้วเนาะแม่กูบ่เป็นแม่มึง
กะจังว่าล่ะวะ
บ่เป็นแม่เจ้าของก็สิมันสิฮู้จังได๋
สร้างเราเถอะ
เฮ้ย โอ้ยแม่ใหญ่เอ้ยอีแม่เอ้ย คันแม่นแนวซื้อได้ ลูกสิไทยด้วยเงินตาเมิดให้นางวัวควาย เล่าเฮือนเสียขายซื้อ แม่นเสียดำคือมือบ่วางมือดอกป่าปล่อยก้มหน้ายังอยู่คือหอยลอยคือป่าอยู่น้ำเดินทางข้างจังอีปู ลูกเสียดันให้หูสู่ต่อบ่ยอมถอยดอกคุณแม่ ไทยถอนเอาชีวิตให้แม่คืนกลับฟื้น ความ